ถ้าบอกว่าเม็ดเล็กๆสีส้มที่เรียกว่าละอองเรณูจากดอกไม้เนี่ยช่วยสืบคดีฆาตกรรมได้จะเชื่อปะ อันนี้คือภาพละอองเรณูใต้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน จะเห็นได้ว่าละอองเรณูพวกนี้แทบจะมีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์หมดเลย เพราะพืชแต่ละชนิดมีละอองเรณูหน้าตาไม่เหมือนกัน จุดนี้แหละที่เรานำไปใช้ในการสืบคดีฆาตกรรม ขอยกตัวอย่างคดีที่เกิดขึ้นบนเกาะเดียร์ไอแลนด์เมืองบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกาหน่อยก็แล้วกัน จากรายงานคดีฆาตกรรมในบอสตันบอกว่าได้มีการพบเห็นถุงดำลึกลับลอยเกยตื้นที่ชายหาดของเกาะ เมื่อเปิดถุงดำจึงพบศพเด็กผู้หญิงห่อด้วยผ้าผืนใหญ่ โดยศพใส่เสื้อและกางเกงลายจุดสีดำ เจ้าหน้าที่ที่พบศพรายงานว่า สภาพใบหน้าศพและลายนิ้วมือถูกทำลายด้วยน้ำทะเล เนื่องจากศพแช่น้ำมาเป็นเวลานาน และเป็นไปได้ว่าศพอาจจะเสียชีวิตในที่ที่ไกลกว่านี้และโดนน้ำทะเลพัดมา และจุดยากของคดีนี้ คือศพไม่สามารถตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ เพราะศพมีอายุน้อยเกินกว่าที่จะมีฐานข้อมูลของ ดี เอ็น เอ จึงมีตำรวจนายหนึ่ง เสนอให้มีการตรวจหาละอองเรณูที่ติดมากับศพ เพื่ออาจจะเป็นเบาะแสสถานที่ก่อนเสียชีวิตของศพ เนื่องจากละอองเรณูเป็นเซลล์พืชจึงมีความคงทนมากกว่าเซลล์สัตว์ เจ้าหน้าที่จึงทำการเก็บตัวอย่างละอองเรณู พบละอองเรณูที่มีมากที่สุดคือละอองเรณูของต้นสน และละอองเรณูของต้นโอ๊ก จึงเป็นไปได้ว่าที่อยู่ก่อนศพเสียชีวิตน่าจะเป็นบริเวณที่มีต้นโอ๊กและต้นสนอยู่เยอะ ซึ่งตรงกับแผนที่สีน้ำตาล สีเขียว และสีเหลือง แต่แล้วก็มีการพบละอองเรณูของพืชชนิดหนึ่งที่ทำให้ข้อสันนิษฐานนี้เปลี่ยนไป